สำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาก็เตรียมเปิดให้นักเรียนอาชีวศึกษานะครับส่งผลงานภาพยนตร์สารคดีในการเข้าประกวดเพื่อชิงทุนการศึกษานะครับแล้วก็แสดงศักยภาพออกสู่สายตาประชาชนเพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีของชาวอาชีวศึกษาครับ นายวณิช อ่วมศรีรองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะครับเป็นประธานในการเปิดโครงการอวดดีอาชีวะปีที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งเป็นโครงการที่จะให้นักเรียนนักศึกษาอาชีวศึกษาได้เข้าอบรมฝึกทักษะการผลิตสื่อและส่งผลงานสื่อภาพยนตร์สารคดีที่ถ่ายทอดเรื่องราวของคนอาชีวศึกษาและนวัตกรรมที่โดดเด่นส่งประกวดชิงทุนการศึกษาแบ่งเป็นห้าหัวข้อได้แก่คนสร้างชาติสุดยอดนวัตกรรมสุดยอดฝีมืออาชีวะเปลี่ยนชีวิตและจิตอาสาอาชีวะ รางวัลแบ่งเป็นสามประเภทคือรางวัลสุดยอดผลงานอวดดีอาชีวะสองสาขาภาพยนตร์และสารคดีรางวัลละ ห้าหมื่น บาทรางวัลยอดเยี่ยมทางด้านเนื้อหารางวัลละ สามหมื่น บาทและรางวัลยอดเยี่ยมสาขาต่างๆด้านโปรดักชั่น รางวัลละ สองหมื่น บาทรวมถึงรางวัลชมเชยสำหรับทีมที่ผ่านเข้ารอบรางวัลละ ห้าพัน บาท นักเรียนนักศึกษาที่สนใจนะครับก็สามารถสมัครเข้าอบรมได้ที่อีเมลนะครับ ลักษินาสิบแปด แอท ฮอตเมล ดอท คอม หรือว่าที่โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า แปด หก หนึ่ง สอง สอง ต่อ สองเก้าศูนย์ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ส่วนผู้ที่สนใจส่งผลงานเข้าประกวดส่งได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบสอง กันยายน